Honda ADV350 แรงเท่ ล้ำ สไตล์ SUV Bike พร้อมเทคโนโลยี RoadSync ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมือง หรือออกทริปก็พร้อมลุย เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้ได้มีโอกาสมารีวิว Honda ADV350 นี่คือรถรุ่นที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้นะครับ มันคือความลงตัวระหว่างเครื่องยนต์ eSP+ ที่มีขนาดความจุที่เหมาะสมกับคนไทยมากๆนะครับ กับรูปทรงสไตล์ ADV ทรงสูงทำให้รถคันนี้นะครับมีความเป็น Sport Utility หรือ SUV Bike นั่นเองนะครับ ใช้งานได้ดีในทุกรูปแบบ เดินทางในเมืองก็คล่องตัว เดินทางไกลก็สบาย ลุยได้ทั้งทางดำทางดิน ไปดูรีวิวกันครับ ดีไซน์การออกแบบของ Honda ADV350 นะครับ เป็นรถทรงสูงครับ สูงแล้วขับง่ายขึ้น ขับสบายมากขึ้น จากองศาของโช้ค มุมล้อและ handlebar นะครับ จากเดิมที่เคยเป็นแบบนี้นะครับ ยกสูงขึ้นปุ๊บเนี่ยท่านั่งคุณจะสบายมากขึ้นทันทีทำให้การขับขี่เนี่ยทัศนวิสัยดีมาก บวกกับช่วงด้านหน้าของรถเนี่ยที่มีความกว้างไม่มากนักทำให้การขับขี่ ADV350 คันนี้ในเมืองนะครับ คุณสามารถลัดเลาะซอกแซกเข้าไปตามซอกมุมต่างๆ ในเวลารถติดทำได้อย่างคล่องตัวมากๆนะครับ ขับขี่ได้เหมือนรถขนาดเล็กๆเลย 150-160 ซีซี คล่องตัวในระดับนั้นเลยนะ แต่ได้กำลังในระดับรถ 350 ซีซี เดินทางไกล โอ้โห มุมองศาในท่านั่งการขับแบบนี้นะครับทำให้คุณเดินทางไกลได้สบายมากๆ ใครที่ได้ลองขี่รถรุ่นนี้นะครับจะต้องติดใจทุกคน ไฟหน้ารูปทรงคล้าย ADV 150 นะครับ มี Daytime Running Light ด้วย ดูดุดันดีมาก ๆ เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ระบบไฟส่องสว่างเป็นแบบ LED เต็มระบบ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว LED ทั้งเซ็ตครับ ชิวบังลมหน้านะครับ ปรับขึ้นลงได้ด้วยมือ 4 ระดับแบบนี้เลยนะครับ จากที่ทดลองใช้งานดูนะครับ ถ้าคุณขับขี่ในเมืองนะครับ คุณลดชิวลงต่ำสุด ลมก็จะโกรกเย็นสบายไม่ร้อนนะครับ แต่ถ้าคุณเดินทางไกลนะครับ คุณยกชิวขึ้นสูง ลมจะตัดข้ามหัวคุณไปช่วยเรื่องของ aerodynamic แล้วก็ลดความเหนื่อยล้าจากการโดนลมตีได้ด้วยครับ handlebar ทรง taper ยกสูงขึ้นเล็กน้อย ตัวนี้แหละครับที่ทำให้รถคันนี้นะครับขับขี่ได้สบายมากๆเลยนะครับ องศาและความกว้างของแฮนด์เนี่ยกำลังดีทำให้เราสามารถควบคุมรถได้อย่างแม่นยำและคล่องตัวนะครับ มีการ์ดแฮนด์ให้มาด้วยเพื่อความปลอดภัย จุดที่ทุกคนชอบนะครับก็คือตัวเรือนไมล์ LCD ดิจิตอลตัวนี้นะครับถูกยกขึ้นมาจัดวางในตำแหน่งที่สูงทำให้การมองและอ่านค่าต่างๆบนเรือนไมล์นะครับทำได้สะดวกและชัดเจนมากๆช่องเก็บของด้านหน้าซ้ายมือนะครับมีช่องเสียบชาร์จ USB Type C ให้เราไว้ชาร์จอุปกรณ์อย่างโทรศัพท์มือถือได้ body ด้านข้างและด้านหลังใหญ่บึกบึนให้ความรู้สึกเหมือนขับรถบิ๊กไบค์ระดับ 500 cc Ground Clearance หรือระยะห่างใต้ท้องรถนะครับระดับ 155 มิลลิเมตรสูงขนาดนี้นะครับขับขี่แบบลุยๆได้สบาย U-Box ขนาดใหญ่ความจุ 48 ลิตรนะครับใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ 2 ใบแบบเหลือๆล้ออลูมิเนียมทรง X-Shape 6 ก้านนะครับลายสวยล้อหน้ามีขนาด 15 นิ้วล้อหลัง 14 นิ้วรัดด้วยยางหน้า 120/70 และยางหลัง 140/70 นะครับดอกยางเป็นแบบกึ่งวิบากทางเรียบก็ไปได้ทางลุยก็ไปดีดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังจานเบรกขนาดใหญ่พร้อมระบบเบรก ABS เพื่อความปลอดภัยโช้คหน้าเป็น telescopic แบบ upside down นะครับโช้คหัวกลับและโช้คหลังเป็นโช้คคู่แบบ sub tank ยี่ห้อโชว่าแบบเดียวกับสเปคเมืองนอกเลย Honda ADV350 นะครับเลือกใช้เครื่องยนต์ eSP+ 4 จังหวะ 4 วาล์ว 330 ซี.ซี ที่ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วถึงประสิทธิภาพและสมรรถนะใน Honda Forza 350 นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้มีจุดเด่นมากมายไปดูกันเลยระบบการทำงาน 4 วาล์ว Piston Oil Jet ฉีดน้ำมันเครื่องใต้ลูกสูบกระเดื่องวาล์วแบบ Roller Unicam ชุดดันโซ่ timing แบบไฮดรอลิกข้อเหวี่ยงแบบ roller bearing ที่ทำให้เครื่องยนต์แรงลื่นมีกำลังดีทั้งต้นและปลายพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีนะครับ Honda ADV350 มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่จะตอบโจทย์ทุกการใช้งานในทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบายหรือเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยอย่างเช่น Honda Smart Key กุญแจรีโมทอัจฉริยะที่ควบคุมและสั่งการได้ถึง 3 ฟังก์ชัน 1. เป็นกุญแจรีโมทเปิดปิดรถ 2. ระบุตำแหน่งรถ 3. เป็นสัญญาณกันขโมย หน้าปัดเรือนไมล์แบบ Full LCD แสดงข้อมูลได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่มีระบบสั่งการด้วยเสียงอย่าง HSVCS ก็สามารถแสดงผลบนหน้าปัดนี้ได้ หรือระบบควบคุมการหมุนของล้อหน้าล้อหลังให้สัมพันธ์กันอย่าง HSTC ก็แสดงผลบนหน้าปัดนี้ด้วยเช่นกัน พูดถึงระบบ HSTC นะครับ Honda Selectable Torque Control นะครับ เป็นระบบที่ควบคุมการหมุนล้อหน้ากับล้อหลังให้สัมพันธ์กัน ป้องกันล้อถลายล้อฟรี และลดเสียอาการนะครับ ระบบนี้คุณสามารถตั้งค่าได้ 2 ระดับนะครับ เลือกได้ว่าจะ sensitive มากน้อยแค่ไหน หรือในขณะที่คุณต้องลุยจริงๆเนี่ยอาจจะเลือกปิดระบบนี้ก็ทำได้ Honda ADV350 ในรุ่น RoadSync นะครับจะมีระบบสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะที่ชื่อว่า HSVCs ย่อมาจาก Honda Smartphone Voice Control System นะครับ ระบบนี้จะช่วยให้คุณสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของคุณเข้ากับรถคันนี้นะครับ แล้วติดตั้งแอปพลิเคชัน Honda RoadSync บนสมาร์ทโฟน Android ตั้งแต่เวอร์ชัน7 ขึ้นไปนะครับ สั่งงานด้วยการกดปุ่มฟังก์ชันจอยสติ๊กที่อยู่ด้านซ้ายของแฮนด์นะครับ แล้วก็เลือกเมนูที่ต้องการ แล้วสั่งงานด้วยเสียงผ่านชุดหูฟังบลูทูธที่หมวกกันน็อกของคุณได้เลย สั่งได้ 4 ฟังก์ชันด้วยกัน 1. ระบบนำทางสั่งงานด้วยเสียง สุวรรณภูมิแอร์พอร์ต
สุวรรณภูมิแอร์พอร์ต ตำบลหนองครึ 1.6 กิโลเมตร Press right to start navigating.
2. โทรเข้าโทรออกด้วยคำสั่งเสียง
Voice search. Press right to start contact search. Say contact name after the beep.
สมชาย
สมชาย Press right to call. Calling สมชาย Press left to hang up.
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณสมชาย ตอนนี้กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปหานะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ADV350 ไปให้คุณดู
Call ended.
3. รับและส่งข้อความด้วยคำสั่งเสียง
Voice search. Say contact name after the beep.
สมชาย
สมชาย Press right to send message. Voice message. Press right to start voice message. Say your message after the beep.
คุณสมชายครับ ผมกำลังเดินทางไปหานะครับ
You said คุณสมชายครับผมกำลังเดินทางไปหานะครับ Press right to send. Press left to try again. Sending message. Message sent.
4. สั่งเล่นเพลงด้วยคำสั่งเสียง
Loading Spotify. Music connected. Long press left to return to main menu. Press right for next track. Press left for pause or play.
คุณสามารถสั่งทั้ง 4 ฟังก์ชันนี้ได้ด้วยเสียง โดยที่คุณไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนเลย ช่วยให้การขับขี่ของคุณปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยนะครับ กับระบบดิสเบรกที่มีระบบ ABS ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง และเมื่อคุณเบรกฉุกเฉินกระทันหัน ยังมีสัญญาณไฟ Emergency Stop Signal ไฟฉุกเฉินกระพริบขึ้นมาทันทีอีกด้วย อันนี้ถือเป็นมาตรฐานระดับซุปเปอร์ไบค์เลยนะครับ จากการทดลองขับขี่นะครับ Honda ADV350 คันนี้นะครับ ชอบมาก ๆ ที่ Honda ทำออกมาเป็น SUV Bike พอตัวรถสูงขึ้น ด้านหน้ารถไม่กว้างมาก มันทำให้การขับขี่มันคล่องตัวขึ้นมาก ๆ เบาเหมือนขับขี่รถไซส์เล็ก ๆ เลยนะครับ แต่ขณะที่คนอื่นมองมายังเราเนี่ย เรายังขี่รถบิ๊กไบค์อยู่ <laughs> สุดยอดจริง ๆ อย่างตอนที่ผมรีวิว Honda Forza 350 นะครับ ผมว่า Honda เนี่ยเป็นบริษัทรถที่ออกแบบรถจักรยานยนต์ได้องศาในการขับขี่ที่ดีมากๆ Forza 350 ทำได้ดีแล้วนะครับ แต่พอมาเจอ ADV 350 คือขับง่ายขับสบายขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ขับในเมืองก็คล่องตัวนะครับ ซอกแซกซ้ายขวามุดตามช่องจราจรเนี่ยได้เหมือนรถเล็ก ๆ เลยไม่เหนื่อยด้วยนะครับ ขับทางไกล โอ้โห สุดยอดท่านั่งเนี่ยโอ้โห เดินทางไกลได้แบบสบายมากๆนะครับ ไปทางไหนก็ไม่ต้องห่วงเลย เจอทางลุยก็ลงไปลุยได้เลย ไม่ต้องห่วง เพราะ ground clearance เขาสูง แล้วก็สมรรถนะของการลุยเนี่ยทำได้เต็มที่กำลังเครื่องยนต์ดีมาก ๆ เลยนะครับ eSP Plus 330 cc คันนี้นะครับ บิดเร็วทันใจเร่งเป็นมานะครับ แล้วก็ควบคุมได้ดั่งใจเลย เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย เทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบายก็มีให้ครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็น HSTC นะครับ Traction Control ควบคุมล้อหน้าล้อหลังให้ทรงตัวดีอยู่เสมอ หรือจะเป็นระบบสั่งงานด้วยเสียงอย่าง HSVCS นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยให้เราสะดวกสบายและปลอดภัยบนท้องถนนมากยิ่งขึ้น Honda ADV มีให้เลือก 2 รุ่นด้วยกันครับ รุ่น Standard ราคา 181,900 บาท และรุ่น RoadSync นะครับ 183,900 บาท มี 3 สีให้เลือกด้วยกันครับ Spangle Silver Metallic สีเทาดำ Matte Carbonium Black Metallic สีดำด้าน และ Matte Carnelian Red Metallic เป็นสีแดงดำครับ หาซื้อ ADV350 ได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของ Honda ทั่วประเทศเลยนะครับ ช่วงนี้ใครอยากได้ต้องรีบไปจองหน่อยนะครับ ไม่งั้นจะรอคิวนานไม่รู้ด้วย